ถ้าพูดถึงนก มันก็มีหลายชนิด ถ้าพูดถึงแมว มันก็มีหลายสายพันธุ์ มันก็มีหลายสี มันก็มีหลายแบบ หมาก็เช่นเดียวกัน ถ้าพูดถึงคน ชื่อนี้ ก็มีหลายนามสกุลอีก ไม่รู้คนไหนต่อคนไหน ประเทศไหนอีก เขาไม่ได้หมายถึงเรา อย่าเข้าใจผิด เรื่องบางเรื่องไม่ได้หมายถึงเรา เราอย่าดึงเข้ามาในจิตกายเป็นเรื่องของเรา แล้วเราก็ทุกข์อยู่ร่ำไป อย่าเข้าใจผิดเขาไม่ได้หมายถึงเรา ใช้จิตสอนใจตัวเราว่าเขาไม่ได้หมายถึงเรา เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปโฟกัสในสิ่งที่เขาเอ่ย ในสิ่งที่เขาพูด ในสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์ แต่เราจำเป็นที่จะต้องโฟกัสในสิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นคุณค่าที่มีความหมายกับชีวิตของเราก็คือการโฟกัสไปสิ่งนั้น เหมือนกับเราโฟกัสไปในสิ่งที่เป็นประโยชน์เช่นอาหาร ให้ได้ครบ5หมู่โฟกัสไปอาหารใดเนาะที่จะถูกสุขลักษณะปลอดภัย และมีประโยชน์ต่อร่างกาย อาหารใดเนาะที่มีประโยชน์ต่อกาย อาหารใดเนาะที่มีประโยชน์ต่อใจ เช่น สมาธิเมื่อเรานั้นได้ฝึก มันก็มีพลังของใจก็เป็นประโยชน์ต่อใจ เป็นวิตามิน เป็นโปรตีนในใจ เป็นพลังของใจ ยิ่งทำให้ใจนั้นเกิดการโฟกัสได้ดี ใจเกิดความเยือกเย็น ใจได้มองหาแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับชีวิต มองตรงนี้ โฟกัสในสิ่งที่เป็นประโยชน์ อย่ามองในสิ่งที่เป็นโทษ เลี่ยงละเว้นงดในสิ่งที่เป็นโทษ อย่าดึงตนเข้าไปหาสิ่งที่เป็นสิ่งร้อน สอนใจตน อย่าเข้าใจผิดเขาไม่ได้หมายถึงเรา ไม่ได้มีความหมายถึงเรา และไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อเรา เรามองในสิ่งที่เป็นประโยชน์ แค่นี้เราก็สบายใจ ไม่เอาของร้อนเข้ามาใส่ตัว ให้ของร้อนมันก็เคว้งคว้างไปอยู่อย่างนั้น จับแต่ของเย็นมองแต่สิ่งที่เย็นมองแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านี้ก็พอ โดยเฉพาะการทำสมาธิทำทีไรได้เกิดประโยชน์ต่อใจทุกที เพราะเกิดพลังของใจ เกิดสติ เกิดปัญญาสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร